สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง การแยกตัวประกอบนะคะ การแยกตัวประกอบ หมายถึงอะไรนะคะ การแยกตัวประกอบหมายถึง การเขียน ในรูป การ คูณ ของ ตัวประกอบ เฉพาะ ของ จำนวน นับ นั้นๆ อันนี้คุณครูเอานิยามมันมาก่อนนะคะ การแยกตัวประกอบอีกสักครั้งนะคะ ทบทวนคือการเขียนในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะของจำนวนนับนั้นๆ ตัวประกอบเฉพาะนะคะ คุณครูเพิ่งสอนเราเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ ตัวประกอบเฉพาะ เรามีความรู้เรื่องนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยาก ในรูปการคูณ การคูณเราก็รู้อยู่แล้วว่าคืออะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะพาทำเลยว่าการแยกตัวประกอบเป็นอย่างไรนะคะ เช่นยกตัวอย่างนะคะ เช่น แยกตัวประกอบของ เจ็ดสิบห้า เท่ากับเขากล่าวไว้ว่าแยกคือการเขียนในรูปการคูณ คูณก็คือมีเครื่องหมายคูณใช่ไหมคะ ของตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะเราทราบแล้วเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ เจ็ดสิบห้า เราสามารถเขียนได้ว่า เอาอะไรมาคูณกันแล้วได้ เจ็ดสิบห้า นะคะ แล้วจำนวนที่เอามาคูณต้องเป็นตัวประกอบเฉพาะด้วย เจ็ดสิบห้า แยกได้ว่า ห้า คูณ ห้า คูณ สาม ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คูณ สาม ได้ เจ็ดสิบห้า ใช่ไหมคะ ห้า และ สาม ต่างก็เป็นตัวประกอบเฉพาะ เพราะฉะนั้นเมื่อแยกจะได้ ห้า คูณ ห้า คูณ สาม เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปยกกำลังได้ว่า ห้า ยกกำลังสองคูณ สาม แบบนี้ได้นะคะ ห้า ยกกำลังสองคือ ห้า คูณกัน สอง ครั้งนะคะ อ้าว ตัวอย่างถัดไปอีกสักจำนวน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย สามารถเขียน แบบแยกตัวประกอบได้ว่า ห้า คูณ ห้า คูณ สอง คูณ สอง นักเรียนสังเกตว่า ห้า คูณ สอง คูณ สอง เอาขออภัยค่ะ ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คูณ สอง ได้ ห้าสิบ ห้าสิบ คูณ สอง เป็น หนึ่งร้อย และ ห้า กับ สอง ที่เรานำมาคูณ คือตัวประกอบเฉพาะแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการเขียนแยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อย จึงได้ ห้า คูณ ห้า คูณ สอง คูณ สอง นะคะ สามารถเขียนในรูปยกกำลัง คือ ห้า คูณกันสองครั้ง คือ ห้า ยกกำลังสอง คูณอยู่กับ สอง คูณกันสองครั้งก็คือ สอง ยกกำลังสอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นี่คือการแยกตัวประกอบนะคะ สำหรับวิธีการเขียนในรูปการกระจายคุณครูจะสอนต่อจากนี้นะคะ อ้าว อันนี้คือนักเรียนจะต้องเข้าใจว่าแยกตัวประกอบพอนำมาแยกจำนวนที่เราเอามาแยกตรงนี้ จะต้องเป็นจำนวนที่เป็นตัวประกอบเฉพาะนะคะ สีเขียวเหมือนกันคุณครูเน้นไว้ตรงนี้ ตัวประกอบเฉพาะ และอยู่ในรูปของการคูณ การคูณเครื่องหมายคูณนักเรียนรู้ดีนะคะ อ่า ต่อไปคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ ในกรณีที่แบบคุณครูขา ตอนนี้ที่คุณครูเขียน คุณครูก็รู้อยู่แล้ว เช่น เจ็ดสิบห้า คุณครูก็บอกว่า ห้าคูณห้าคูณห้าคูณสาม แล้วถ้าสมมติหนูไม่ได้ รู้เลย หนูจะทำยังไง หรือจะเป็นยังไงคะคุณครู อ่า รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำ อันนี้นักเรียนต้องจำให้ได้ เอา เอาอย่างนี้คุณครูไม่ลบความหมายออกแล้วกันนะคะ อ่า ยกตัวอย่างเพิ่มเติมในจำนวนอื่นๆนะคะ แต่สองตัวอย่างเมื่อกี้เพื่อให้นักเรียนเข้าใจความหมายของคำว่าการแยกตัวประกอบนะคะ ทีนี้วิธีที่หนึ่งนะคะ ที่คุณครูจะสอนวิธีที่หนึ่งในการหามีสองวิธีนะคะ เอาวิธีแรกวันนี้คลิปนี้คุณครูจะสอนถึงวิธีแรกก่อนนะคะ คือวิธีการเขียนในรูปการกระจายของผลคูณของตัวประกอบเหมือนเมื่อสักครู่นะคะ ถ้าสมมติคุณครูยกตัวอย่างแบบนี้ แปดสิบ อ้าว เขาให้เราเขียนแยกตัวประกอบนะคะ แปดสิบ แยกได้อย่างไรคะ อืม คุณครูขาหนูคิดไม่ออกตอนนี้ แต่หนูคิดออกว่าสอง อ๋อ ขออภัยค่ะ สิบ ใช่ไหม ถ้าแปดสิบ นักเรียนจะนึกถึงสิบ สิบ คูณอยู่กับแปด ได้แปดสิบ นะคะคุณครู โอเค คุณครู ดูแล้วถูกต้อง สิบคูณแปด ได้ แปดสิบ แต่เรายังไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขของการแยกตัวประกอบ เพราะ สิบ และ แปด สิบ และ แปด เรายังไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะ ใช่ไหมคะ สิบ ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ แปด ก็ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจึงแยกต่อ อ้าว คุณครูใส่สีแดงไว้นะคะ มันยังไม่เป็นเลย สิบ ก็ยังไม่เป็น แปด ก็ยังไม่เป็น เพราะฉะนั้นหนูจะต้องแยกต่อ อ้าว สิบ ถ้า สิบ หนูเขียนได้อะไรคูณอะไรลูก สิบ ได้ สอง คูณ ห้า สอง ห้า เป็น สิบ ค่ะ โอเค สอง และ ห้า เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แล้วเหลือ แปด ถ้า แปด แปด หนูคิดได้อะไร เอาอะไรก็ได้ที่คูณกันได้ แปด ได้ สอง คูณ สี่ ค่ะ โอเค สอง สี่ เป็น แปด ใช่ไหมคะ อ้าว เรามาเช็ค เช็คว่าเป็นจำนวนเฉพาะแล้วหรือยัง เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้วหรือยัง ตอนนี้ สอง เป็นแล้วค่ะ เป็นแล้วเป็นสีเขียวเหมือนกันเลยกับข้างบนใช่ไหมคะ ห้า เป็นแล้ว สอง เป็นแล้วตัวนี้ แต่ สี่ สี่ ตัวนี้นี่ โดนไฟแดง สี่ ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ยังไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะใช่ไหมคะ แยก สี่ ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องแยกต่อ ในจำนวนที่นักเรียนหาได้แล้ว เราเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะลูก คูณ ห้า คูณ สอง คูณ เอา สี่ สี่ เปลี่ยนเป็น สอง คูณ สอง เป็น สี่ เอาเช็คอีกสักครั้งหนึ่ง สอง เป็นแล้วค่ะ เอาขออภัย สอง ห้า สอง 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 เป็นหมดแล้วทุกจำนวน เพราะฉะนั้น แปดสิบ จะแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบได้ว่า สอง คูณ ห้า คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง เราอาจจะเขียนเรียงใหม่ได้นะคะ การคูณมีสมบัติการสลับที่ บางคนอาจจะอยากเขียนแบบนี้ แบบนี้ คุณครูคะ เอา สอง ไว้ข้างหน้าหมดเลยได้ไหมคะ ได้นะคะ อันนี้ตรงนี้เขียนยังไงก็ได้นะคะ สอง มีอยู่สี่ตัว ห้า มีอยู่ตัวหนึ่ง บรรทัดข้างบนกับข้างล่างมีค่าเท่ากัน หรือเขียนเป็นรูปยกกำลัง สอง ตอนนี้มีอยู่คูณกันอยู่กี่ตัวคะ สี่ ถ้าเขียนในรูปยกกำลังจะได้ว่า สอง ยกกำลัง สี่ คูณอยู่กับอีกตัวหนึ่งคือ ห้า ถูกต้องแล้วตอนนี้ แปดสิบ แยกตัวประกอบในรูปการคูณถูกต้องแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ้าว คุณครูขอยกตัวอย่างอีกสักข้อนะคะ เอาจำนวนอะไรดีเอ่ยนักเรียนอยากได้จำนวนไหนคะ เอา อ้าว คุณครูลืมลบแปดสิบได้อย่างไร อันนี้อยู่ในวิธีที่หนึ่งนะคะนักเรียนก็คือการ เขียนการแยกตัวประกอบในรูปแบบการ กระจายของผลคูณตัวประกอบนะคะ การแยกแบบผลคูณตัวประกอบ ตัวประกอบเวลาแยกการคูณจะต้องเป็นตัวประกอบเฉพาะด้วยนะคะ คุณครูขอเน้นตรงนี้นะคะ อ่า เอาจำนวนอะไรดีเอ่ย สิบแปด อ่า ตัวเล็กมา ตัวน้อยลด ลดลงนิดนึง ตัวเล็กน้อยลง จำนวนน้อยลง สิบแปด อ้าว สิบแปด ตอนนี้ใครคิดออกบ้างว่าอะไรคูณอะไรได้ สิบแปด มีเยอะเลย เก้า คูณสองก็ได้ สิบแปด ใช่ไหมคะ หรือ สามคูณหก สามหก สิบแปด อ้าว ได้หมดเลย เอาอะไรก็ได้ที่นักเรียนนึกถึง อ่า คุณครูขอเป็น สามคูณหก นะคะ สามคูณหก ได้ สิบแปด ใช่ไหมคะ สามคูณหก ได้ สิบแปด เราไปเช็ค ตอนนี้อะไรที่เป็นจำนวนเฉพาะตัวประกอบเฉพาะแล้วเรียบร้อยคือ สาม แต่ หก หก ไม่ใช่จำนวนเฉพาะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะต้องแยกต่อนะลูก สาม เขียนเลยเราเรียบร้อยแล้วเป็นจำนวนเฉพาะ เหลือ หก หก เอาอะไรคูณกัน หก เอา สาม คูณ สอง สาม สอง เป็น หก เรียบร้อยเราเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะ สาม ก็เป็น สาม เป็นแล้ว สอง เป็นแล้ว สาม เพราะฉะนั้นครบทั้งสามจำนวนนี้เป็น จำนวนเฉพาะหมดแล้ว เพราะฉะนั้น สิบแปด แยกได้ว่า สาม คูณ สาม คูณ สอง หรือถ้าเขียนในรูปแบบยกกำลัง ขออภัยค่ะคุณครูรีบพูดเหลือเกิน ยกกำลังได้ว่า สาม ยกกำลังสอง สาม ยกกำลังสอง คือ สาม คูณกัน สอง ครั้ง ใช่ไหมคะ คูณอยู่กับ สอง นะคะ หลายคนอาจจะถามคุณครูว่า สอง คูณอยู่กับ สาม ยกกำลังสอง แบบนี้ได้ไหมคะคุณครู ได้นะคะ เพราะการคูณมีสมบัติการสลับที่ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูขอยกตัวอย่างข้อนี้ สอง ข้อ ให้กับนักเรียนเพื่อเป็นแนวทางในการที่ นักเรียนจะไปทำแบบฝึกหัดในชั้นเรียนต่อไปนะคะ ขอจบการ หา การแยกตัวประกอบนี้นะคะ วิธีที่หนึ่งไว้เพียงเท่านี้ค่ะ